จังหวัดปราจีนบุรี ลงถ้ำใต้บาดาลขอโชคพญานาค7 เศียร ลงถ้ำใต้บาดาลใต้มณฑปสำนักสงฆ์ ปราสาทพรหมเพื่อขอพรจากพญานาค7 เศียรซึ่งเคยมีคนได้ลาภก้อนใหญ่รอไว้กว่าครึ่งล้านมาแล้ว บนเนื้อที่กว่า 50 ไร่ของสำนักสงฆ์ปราสาทพรหมหมู่ที่ 4 ตำบลบางขาม อำเภอบ้านสร้าง จังหวัดปราจีนบุรี ดูสวยงามร่มรื่นโดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมที่ทันสมัยแต่ไม่ทิ้งเอกลักษณ์ของความเป็นชาวพุทธ โดยเฉพาะบริเวณพุทธศาสตร์ หรืออุทยานธรรมะ ที่มีการสร้างรูปเคารพปูนปั้น นานาชนิดสวยงามมากมายโยงไปถึงเรื่องราวในพระพุทธศาสนา แต่ที่เหนือกว่าที่เห็นและน่าจะมีเพียงแห่งเดียวในประเทศนั่นก็คือถ้ำนาคาใต้บาดาล ซึ่งอยู่ใต้มณฑปหลวงปู่หงส์พรหมปัญโญที่มีการจำลองถ้ำใต้บาดาลแฝงคติธรรมถึงเรื่องราวความเป็นมาและเกี่ยวพันของพญานาคกับพระพุทธศาสนา ตามผนังถ้ำประดับประดาด้วยพลอยสีต่างๆ ดูงดงามแวววาวเมื่อกระทบกับแสงไฟทำให้เกิดความงดงามวิจิตรบรรจงเหมือนประหนึ่งได้ลงไปใต้บาดาลที่สถิตของพญานาคจริงๆวันนี้เราได้พบกับคุณมนตรีเกศรัตน์หนุ่มใหญ่ที่พาครอบครัวไปกราบไหว้ขอพรจากองค์พญานาคาเจ็ดเศียรหลังคืนก่อนฝันเห็นว่าพญานาคมาหาและตัวเองเอามือลูบไล้ที่ส่วนหางจึงคิดว่าน่าจะเป็นนิมิตที่ดีจึงอยากจะทำตามที่ฝันมากราบไหว้ขอพรจากพญานาคจริงๆจึงพาครอบครัวเดินทางมาที่สำนักสงฆ์แห่งนี้หลังทำพิธีขอโชคขอลาภขอแก้วแหวนเงินทองที่องค์พญานาคกลางถ้ำแล้วนายมนตรีเปิดเผยว่าตัวเขาเองนั้นจะมาที่นี่บ่อยๆครั้งและทุกครั้งก็จะลงมาที่ใต้บาดาลจำลองใต้มณฑปหลวงปู่หงส์พระเกจิดังแห่งเมืองไทยที่เซียนพระทั่วไปรู้จักเป็นอย่างดีเพื่อมาขอพรและทุกครั้งนายมนตรีเองก็จะสมหวังได้ไปทุกครั้งเช่นเดียวกันมนตรียังเปิดเผยด้วยว่าก่อนหน้านี้ตนโชคดีถูกหวยรับเงินมา 500,000 บาทได้นำเงินส่วนหนึ่ง เป็นจำนวนเงิน 150,000 บาทจ้างลิเกดังคณะวัฒนาอนันต์มาเล่นแก้บนถวายพญานาคราชวันนี้ตนมาตามความฝันได้ฝันว่าจับและลูบคลำหางพญานาคพร้อมกับได้จุดธูปอธิษฐานที่องค์พญานาคหน้าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เพื่อขอเลขเด็ดอีกครั้งซึ่งถ้าหากตนโชคดีก็จะทำบุญใหญ่ถวายหลวงปู่หงและองค์นาคราชเจ็ดเศียรอีกครั้งซึ่งวันนี้เลขที่ปรากฏบนธูปอธิษฐานนั้นก็คือ124 News24 ธนปกรณ์วิศววิภาพข่าวนิราชทิพย์ศรีรายงาน